สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเซนทีมงานกวงเส้งออกงายได้ชัวร์กันอีกแล้ว วันนี้น้องเซนมีรถเก๋งสภาพสวยออปชั่นจัดเต็มและที่สำคัญส่วนลดสูงสุดถึง เก้าหมื่นเก้าพัน กันเลยมาฝากพี่ๆกับคันนี้เลย Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบสาม เลขไมล์ใช้งานคันนี้ไปเพียงแสนสามเท่านั้น บอกเลยว่าสวยสภาพดีมากในส่วนของซีลซอกไม่ซาซี่ไม่ผลซี่หัวน็อตไม่แกะไม่ไข่เม็ดอาร์ตด้านบนก็ปั๊มเดิมๆมาจากโรงงานกันแล้วรับประกันโครงสร้างตัวรถรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อยอมแมวแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของด้านในคันนี้ได้เป็นภายในสี two-tone แล้วเรียบร้อยเบาะจะได้เป็นเบาะนั่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะได้เป็นสีเบจแล้วเรียบร้อยในส่วนของที่นั่งคนขับคันนี้อันนี้นะเบาะนี้นะได้เป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะพี่นาได้สูงสุดถึงแปดทิศทางกันเลยและในส่วนของพวงมาลัยสำหรับคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงวางสายรับสายได้แล้วเรียบร้อยและมีระบบ cruise control ให้แล้วในส่วนของแอร์แบ็กมามีมาให้แล้วคูหน้าคันนี้เครื่องเล่นได้เป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงาน ซี ดี ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี สวยๆแบบนี้เลยแอร์จะได้เป็นแอร์ระบบออโต้เกียร์ออโต้คันนี้นะคะมีระบบในส่วนของประหยัดพลังงานโหมดประหยัดพลังงานให้เลยเป็นปุ่ม eco อยู่ทางนี้เลยคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าแล้วรอบคันบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากๆคันนี้นะพี่รับผ่อนแค่ เจ็ดพัน ว่าบาทเท่านั้นราคาหน้าป้ายคันนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทวันนี้คลิปนี้น้องเซนให้ส่วนลดพีพีไปเลยสูงสุดถึง เก้าหมื่นเก้าพัน เอาไปในราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพีพีท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือ add ไลน์ได้ที่ แอท เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืม at ด้านหน้ากันด้วยนะคะไปเดี๋ยวน้องเซนพาไปดูในส่วนของด้านล่างและก็ body รอบๆกันบ้างสำหรับ body คันนี้ได้เป็นสีดำบางเดิมโรงงานสีสวยเสมอรอบคันแม็กเดิมโรงงานและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมดิสเบรกให้แล้วถึงสี่ล้อกันเลยในส่วนของด้านล่างนะคะก็สีสวยเสมอรอบคันไม่แพ้กันนี่ไฟทงไฟท้ายนะดีไซน์ตัวสีแล้วก็ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวส่วนของด้านล่างนี่พื้นที่เก็บสัมภาระก็กว้างๆกันแบบนี้เลยมีแผ่นรองเป็นข้องซีวิกให้แล้วเรียบร้อยส่วนของซีลซอกนะคะซีลซอกไม่ซาซี่ไม่ผลซี่หัวน็อตไม่แกะไม่ไข่บอกเลยว่าสวยเสมอรอบคันมากๆคันนี้ที่เราเห็นพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างไปกันเลย สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะพี่นะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เบนซินแล้วเรียบร้อยนี่เครื่องแห้งๆไม่มีคราบไม่มีเยิ้มแบบนี้เลยนะคะรับประกันโครงสร้างตัวรถรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อยอมแมวแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนของซีลซอกไม่ซาซี่ไม่ผลซี่นะหัวน็อตนี่ไม่แกะไม่ไข่ฝ้ากระโปรงเดิมโรงงานนะคะนี่มีสติกเกอร์หมอก็ให้แล้วอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะส่วนของด้านหน้านะพี่นะนี่กระจังหน้านะคะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์ลูกแก้วมาพร้อมไฟตัดหมอกให้แล้วคูหน้าพี่พีท่านใดที่สนใจนะคะสำหรับ Civic เอฟ ดี ปี สิบสาม คันนี้นะสามารถติดต่อน้องเซนได้ที่ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหรือ add ไลน์ได้ที่ แอท เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืม at ด้านหน้ากันด้วยนะคะยังไงวันนี้ อี พี นี้น้องเซนต้องขอตัวลาไปก่อนฝากพี่ๆที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเซนและทีมงานกวงเส้นของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ